ครับสวัสดี พี่น้องเราชาวดาวอังคารทุกทุกท่าน นะครับ กลับมาพบกับเฮียอีกเช่นเคยนะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เกม เนโกะลัคกี้หรือ Lucky Neko ค่าย พี จี นะครับในทุนสองร้อยบาท มาเรามาเริ่มสตาร์ทกันที่ bet ห้าแล้วกันเนาะ ไปเลยครับผม bet แรกอ่ะมาก่อนเลยนะฮะสองบาท คูณสี่เข้าให้แม่เป็นการสตาร์ทที่ดีนะครับ ยี่สิบแปดบาท จาก bet ครั้งแรกเนาะ เรามาลุ้นอ้าว scatter เข้าไหมเอ่ยมาแล้วสาม มาลุ้นกันอีกหนึ่งโอเค เป็นการออกสตาร์ท bet ห้าที่เยี่ยมเลยนะครับผม สี่ตัวพอนะแค่สี่ตัวพอ bet ห้าบาท สิบ free spin มาลุ้นกัน แมวจะกวักโชคกวักลาภมาให้หรือเปล่า คูณหกเข้าไปครับผม สะสมคูณกันไปเรื่อยๆ อ้าวคูณสิบแล้วคูณสิบแล้วยังเหลืออีกหก free spin นะครับ คูณสิบสองเข้าให้แม่ สิบสี่แล้วจ้า ยังไม่จบนะยังไม่จบนะ น่าเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาแล้วครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาท จาก free spin bet ห้าบาทนะเรายังเหลืออยู่อีกห้าฟรีนะฮะ หกเข้าให้แล้วครับ ตัวคูณคูณสิบหกแล้วครับบวกมาอีกยี่สิบสอง นี่แหละคูณกระจาย คูณแบบยับยับไปเลยนะฮะ วันนี้เฮียพาใส่ยับแน่นอนนะฮะไอแมวเนโกะตัวนี้ไม่รอดแน่ๆจัดเข้าไปสามร้อยสามสิบบาท ไปอีกสี่สี่ super mega อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ยังเหลือให้อีกหนึ่ง free spin ไม่ได้อีกยี่สิบหกโอ้โหแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้แล้วนะฮะ มาเงินรางวัลรวมใน free game ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาท ถ้าเนโกะจะกวักซับมาขนาดนี้เฮียพาขยับไป bet สิบเลยแล้วกันเนาะใส่ยับใส่ยับ ดันขึ้นไปเรื่อยๆจังหวะแมวเข้าแน่ๆเลยช่วงนี้ มาครับต่อกัน อ่ารุ่น scatter โอ้ยมาแล้วสามตัวอีกตัวนึงจะมาไหมเอ่ย กันครับอ้าวเข้าจนได้นะฮะ bet สิบ ยาวไปอย่างนี้ โอ้ถ้าจะมาไกลขนาดนี้ ดาวอังคารอยู่แค่เอื้อมมือเท่านั้นสิบ free spin ใน bet สิบ รอบนี้แมวจะทำอะไรบ้างอู้คูณแปดเข้าให้สามร้อยสิบสองบาทมาแล้วครับ เปิดประเดิม เพิ่มเป็นคูณสิบมาเงินรางวัลก็โตเข้ามาแล้วสามร้อยสิบสองบาท โอ้ในโกดนี่ใช้ได้นะเนี่ย นะ เดี๋ยวพาไปดาวอังคารด้วยนะ คูณเข้ามาอีกสิบหกนะฮะ แมวทองลงมาสามตัว ลงมาอีกตัวเป็นคูณสิบแปด ดูจบ bet สิบจะได้เท่าไหร่ โอ้โหลงมาอีกสองนะคูณยี่สิบสองแล้วนะท่านผู้ชม ยี่สิบสองแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะเงินรางวัลรวมตอนนี้นะครับ เฮ้ยไอแมวตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะพาเฮียใส่ยับจริงๆ ทุนสองร้อยนะเนี่ย เรามาลุ้นว่าจะลงอีกไหมเอ่ยแมวกวักเรา โอ้โหลงมาอีกสามตัวนะฮะรวมเป็นคูณยี่สิบแปดแล้วเนี่ยเป็นสิบโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยแมวกวักเนี่ย พากันไหลยาวๆเลยนะฮะโอ้โหหนึ่งพันเก้าสิบสอง มา เงินรางวัล super mega อยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสองบาท โอ้คุ้มครับคุ้ม โอ้โห ทุนแค่สองร้อย แมวพามาไกลขนาดนี้ super mega อยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบสองบาท ยังไม่จบนะฟรีสุดท้าย แถมให้อีก โอ้โหคูณสามสิบจะโหดไปไหนเนี่ยถามจริง โอ้ Lucky Neko สุดๆไปเลย ไอ้แมวตัวนี้นะฮะ โอ้โห จบรางวัลอยู่ที่สามพันสิบเอ็ดบาทนะ เงินรางวัลรวมของ bet สิบนะครับ ไปกันต่อเลย bet สี่สิบเลยนะ โอ้โห แตกนอกก็มา ธรรมดาที่ไหน แล้วตอนนี้เงินรางวัลสะสมของเรานะอยู่ที่สามพันแปดร้อยแล้วนะ ยังไปกันได้ต่อ มาเฮียพาจัด bet สี่สิบไปเลย จะเข้าไหมอ้าวลุ้นกันว่า bet สี่สิบจะเข้า free spin ไหม โอ้ยเฮียพาสยับขึ้น bet สี่สิบได้เนี่ย ถ้า scatter เข้าเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะท่านผู้ชมคอยดูนะ เอ้ามันมาให้เราลุ้นแล้วสามตัวลุ้นอีกตัวหนึ่งนะ เฮ้ย มาจนได้เว้ย แมวเอาเรื่องว่ะ อู้ bet สี่สิบ เข้า scatter โอ้โห อยากจะซื้อแมวตัวนี้มาไว้ที่บ้านเหลือเกินนะฮะ เมื่อกี้นี้ก่อนเข้า spin bet สี่สิบเฮียมียอดเงินอยู่เท่าไหร่นะสามพันแปดใช่ไหมเดี๋ยวจบนี่เฮียพอแล้วนะ ไม่ไหวไม่ไหวกำไรพอแล้ว เดี๋ยวจบคลิปนี้เฮียขอตัวจริงๆนะเนี่ย สงสัยได้ตั๋วไปดาวอังคารแน่ๆ มีหมื่นบวกแน่ๆเลยนะ sense มันบอก คูณสิบสองแล้วพี่น้องเอ๋ย สิบสี่ เข้าไหมดอกนี้ เพิ่มพูนไปสิบแปดแล้ว เอาเข้าสักดอกหนึ่งพอนะ อะไรก็ได้ เอายี่สิบแล้วด้วย เอาเหลืออีกทีนึงทีสุดท้าย มา สักหน่อยนะ มาแล้วพี่น้องแปดร้อย
แปดร้อยไม่น่าพอนะน่าจะมีต่อไปอีก เฮ้ย เข้ามาแล้วสามพันเก้าโอ้โห จบคลิปนี้ เดี๋ยวเฮียขอตัวหนีไปกินหมูกระทะเลยแล้วกันเนาะ สั่งไว้รอเลยดีกว่า
คุ้มไหม แบบนี้คุ้มไหม อุ้ยเหลือเหลือ นี่จากทุนสองร้อยนะครับผม แม่เนโกะนี่ไม่ธรรมดาจริง
อาจจะจบแล้วนะ bet สี่สิบเรานะ มาดูเงินรางวัลรวมเท่าไหร่เนาะ ทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาท กดรับรางวัลเลยแล้วกัน
เท่านี้พอแล้วกันเนาะ อยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะรวยไปมากกว่านี้ เดี๋ยววันนี้เฮียขอตัวก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ